สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูกไม้
แอนดิว
เย้ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เราไปไหนคะ
ไป
ตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรก ที่เราจะได้ไปเจอ enhypen เลย แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ enhypen ในไทยด้วย
ใช่ แต่ว่ามันก็จะมี คนหนึ่งที่ไม่ได้ไปนั่นก็คือ ตื้อดือฉันเองจ้า
แล้วรอบหน้าเราไปด้วยกัน
ใช่ รอบหน้าเราต้องไปครบแก๊ง
รอบนี้
ถึงตัวจะไม่ได้ไป แต่ก็ส่งโทรศัพท์ไปหาเจคแทน
เย้
เจอกันสนามบินพรุ่งนี้ ไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคนและแล้ววันนี้ก็เป็นวันเดินทางของเรานะคะทุกคน เรากำลังจะไปไหนคะ เรากำลังไปแล้วกำลังจะกันเจอกันที่สนามบิน
สนามบินค่ะ
เรียนให้ท่านทราบว่า เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่ทั้งในห้องโดยสารและในห้องน้ำตลอดการเดินทาง การสูบบุหรี่บนเครื่องบินถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่นะคะอ่าตัวมัมตัวมัมกำลังขับมา เห็นอยู่เออ แบบว่าก่อนมาก็หงุดหงิดนิดนึงไม่นิดแหละ ก็ค่อนข้างหงุดหงิดเพราะโดนแท็กซี่ปฏิเสธประมาณสามสิบคันได้นะคะ
เพราะว่าเราสวยเกินไป เจอกันในคอน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคน เราอยู่คอนแล้วนะทุกคน เย้
เยอะมาก
คนเยอะมากแล้วก็แต่งตัวสวยมาก รู้สึกแคร์ เย้ หมดสภาพแล้วยังไม่ลงยังไม่ลงหลุมเลยหมดสภาพแล้วตอนนี้
ตายละ
ยมที่สุด
ทุกคนคะตอนนี้กำลังเข้าพอแล้วค่ะทุกคน
A few moments later.
ตอนนี้เราก็อยู่ในหลุมนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงสิบสี่คอนเริ่มห้าโมงนะคะทุกคน เราก็ต้องรออีก แป๊บเดียวนั่นแหละ ตื่นเต้นมาก แบบว่ารอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่แบบพอมาถึงวันจริงแล้วมันแบบ
ตื้นตันใจแบบ
เออ อืม แต่แบบตอนแรกคาดหวังว่าจะได้แบบอยู่ใกล้ๆไง แต่แต่มันก็
โอเค โอเค
ก็อยู่คนที่สี่อะถ้านับจากรั้วมาก็
เออ โอเค
ก็ไม่ไกลมากหรอก
โอเค โอเค
อืม แต่ว่าวันเนี้ยป้ายที่ทำมา นิกกี้กับพี่ฮีซึงต้องได้เห็นนะ <laughs> ถ้าเห็นก็ดี ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าทำมาถ่ายรูปน่ารักกุ๊กกิ๊ก
มาชมนะคะทุกคน
Let's go.
มาแล้วครับทุกคน
เย
เดี๋ยวเราไปพูดให้ฟังที่
้ ใช่ที่โรงแรม
โรงแรม เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน เหนื่อยไม่ไหว
ไม่
มากมาก
ไม่เอาแล้ววันหลังนั่งจบไม่ลงหลุมอีกต่อไป ไม่มีวันลงหลุมอีกต่อไป
A few moments later.
เย
เย้
Energy หมดแล้ว
้ Energy หมดแล้วนะ อ่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ต
มันใคร
ตัวจริง เออ
อะไรยังไงบ้างเออ
เอออ่ะ คนที่เรารู้สึกจึ้งที่สุด หนึ่งสองสามเจคเออ
หนึ่งสองสามเจ๊กเออ
เราเรารู้สึกว่าเจคกับฮีซึงเป็นสองคนที่เราเห็นแล้ว อึ้ง
เจ๊กคือที่สุด
อึ้ง กล้องไม่สามารถเก็บความหล่อของน้องเจคได้เลย หล่อมาก
ถึงนี่ขนาด B B R ปะเห็นแค่ตัวเท่ามดอะยังหล่อขนาดเนี้ย
เออ ใช่ หล่อมากทุกคน
แล้วคือวันที่สองอ่ะ เจคอ่ะเปิดหน้าผากใช่ไหมแล้วมันเข้ากับเจคมากๆหล่อสุดๆอ่ะ
มันจะมีออร่าแบบว่าความแบบเทพบุตรอะเหมือนแบบเท้าไม่ติดพื้นนะ เหมือนลอยแสดง พี่ฮีซึงอีกคนนึง เป็นคนที่แบบมองแล้วแบบ อึ้ง แล้วยิ่งทำผมสีเทา
เข้ากันมากๆ บอกเลยว่าเจ้าชายไฮป์คนเนี้ยเวลาขึ้นจอก็คือออกแนว famous สุดๆ เพราะว่าเสียงกรี๊ดดังมาก แล้วก็เป็นคนที่เวลา perform นะจะใส่เต็มทุกครั้ง แล้วก็แบบอ่ะดูจากสีหน้าเวลาร้องเพลงเลยคือใส่เต็มจริงๆ
พี่ฮีซึงจะมีความหน้าหวานๆแต่ว่า
หน้าเหมือนกวางอะ
เออตาตาจะเบาเออแต่
ตาน่ารักน่ารักอะ เมียนฮีซึงคือไม่ต้องพูดอะไรมากจับมือกันแล้วก็ไปกรีดริมห้อง
เออพี่ฮีซึง นี่คือนิยามคำว่าเทพบุตร
มี moment ด้วยเจกับฮีซึงทำงี้ จบ
ใครที่ทำให้น้ำตาไหลวันนี้อะหนึ่งสองสามเจเจวันนี้คือแบบทำเราน้ำตาไหล
หนึ่งสองสามเจ เจพูดเรื่องอะไร
คือเจก็ขอบคุณเอ็นจีนทุกคนที่มาวันนี้บางคนอ่ะก็แบบมาจากต่างจังหวัด
ขอบคุณทุกๆคนที่มาจากหลาย ๆ จังหวัดเลยนะคะ วันนี้พวกเราก็ตั้งใจเต็มที่เพื่อที่จะตอบแทนในความรักของทุกๆคน แล้วก็การรอคอยของทุกๆคนนะคะ
โอ้โหตอนนั้นเราน้ำตาแตกเลยเพราะว่าเราอ่ะ
น้ำตาแตก
ใช่เราอ่ะมาจากต่างจังหวัดกันใช่ไหมกว่าจะมาถึงอ่ะไม่ใช่ง่ายๆเลยค่าใช้จ่ายเยอะไปหมดแล้วแบบมัน มันต้องใช้เงินเยอะมากอ่ะเพื่อที่จะมาเจอเขาในเวลาไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
รู้สึกดีมากที่แบบเจ ยังนึกถึง
อืมอืมอืมเราไม่คิด
มันแบบประทับใจมาก
ใช่ใช่ไม่คิดเลยว่าน้องจะพูดสะอื้นเลยแบบอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เอออย่างนี้เลยอ่ะ
ถ้าให้พูดถึงเจก็คือเจเป็นคนที่สันกรามชัดมากๆ แล้วก็ยิ้มสวยมากๆ คือเราดีใจอ่ะที่ได้เห็นเจยิ้มแล้วก็แบบว่า enjoy กับคนที่ไทยมากๆ ส่วนเรื่อง performance ก็คือไม่เคยผิดหวังกับเจ เพราะว่าเจเป็นคนที่ใส่เต็มแล้วก็ทำได้ดีตลอด
ซองฮุน
ทุกคนเราบอกเลยว่าซองฮุนก็คือเจ้าชายที่หนีวังมาเดบิวต์ดีๆนี่เอง perfect ตั้งแต่หัวจรดเท้า
Perfect
สูงขาวหล่อแล้วก็สันกรามชัด แล้วซองฮุนเนี่ยก็ใส่เต็มตลอดเลยนะ ถึงแม้ว่าวันนั้นจะไม่สบาย
จะให้
ให้ดูคลิปตอนร้องเพลงนะ เสียงนุ่มมากๆทุกคน
นิกิ
น่ารัก
เขาเออ
เขารู้สึกว่าน้องนิกิน่ารัก
น้องน่ารัก น้องนิกิน่ารักมากทุกคน
มันจะมี stage หนึ่งที่เราเห็นชัดเลยก็คือ shout out เพราะว่ามันจะมีการยก stage ขึ้นใช่ไหม คือตอนแรกอะเราไม่เห็นขานิกิขนาดนั้นเว้ย เพราะมันโดนบังใช่ไหม stage shout out
ขาน้องยาวสองเมตรปะ
เออ ยาวมาก คือแบบเก้าหนึ่งเก้านี่คือไปแม่น้ำฮันได้แล้วนะ
แต่น้องหุ่นน้องหุ่นดีอะหุ่นเหมือนนายแบบอะความรู้สึกแรกเลยนะที่เห็นน้องเปิดมา stage แรกอะมองน้องแล้วอึ้งแบบ หนุ่มญี่ปุ่นอันตรายมากทุกคนบอกเลยว่าน้องนิกิตัวจริงหล่อสุดๆ ทั้งสูงทั้งขาวแล้วก็ยิ่งทำผมยาวแบบเนี้ยเข้ากับน้องมากๆ แล้วก็เวลา perform นะจะเป็นคนที่มีcharisma แบบพุ่งมากๆอะเต้นได้น่ามองสุดๆ แต่ว่าเวลา talk เนี่ยน้องจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบๆนะเออจะเขินๆอายๆหน่อยน่ารักมาก เป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยอะน้องซอนอูเสียงกรี๊ด
ดังมาก
เสียงกรี๊ดให้น้องดังแบบดังสนั่นฮออะ
ดังแล้วดังแล้วนานมากด้วย
แต่ว่าน้องน่ารักมากๆ
น่ารัก
แต่แต่เป็นความน่ารักที่ก็หล่อ ที่ไม่ได้น่ารักจ๋าแต่ก็หล่ออุ๊ย
ได้ยินนะอยู่ในคอนเรียกพี่โซ
ว่ามีน้องซอนอูเหมือนแต่ในคอนเรียกอะไร
พี่โซ
พี่โซ
เต็มเต็มสองหูเลย
จบแล้วเนี่ย
จบละ
มันเฉลยแล้วไง มันมันก็เฉลยกันในคอนเนี่ยเนี่ย
ทุกคนน้องซอนอูตัวจริงอ่ะก็คือหล่อมาก แต่ว่าจะเป็นความหล่อที่แบบหล่อน่ารัก เพราะว่าเวลาน้องยิ้มอ่ะน้องจะมีแก้มใช่ไหมแล้วแบบว่ามันจะทำให้น่าเอ็นดูอ่ะเนาะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่ารู้ว่าต้องทำยังไงเอนจินถึงจะชอบอ่ะเข้าใจไหมจะเป็นคนที่แบบเล่นกับเอนจินเก่ง แล้วก็ยิ้มเก่งแบบโปรยยิ้มโปรยเสน่ห์ทั่วคอนเลยคนนี้ แล้วบอกเลยนะทุกคนว่าไม่ว่าตอนไหนก็ตามที่น้องซอนอูได้ขึ้นจอนะ เสียงกรี๊ดเอนจินในฮอลจะดังมากๆ ดังสนั่นอ่ะทุกคนก็คือว่าสุดยอดจริงๆ ค่อนข้างจะ famous
น้องจองวอนอะ
น้องจองวอนเป็นคนที่ใส่ใจเอ็นจีนมากใส่ใจเอ็นจีนแบบว่าชมตลอดมีอะไรก็ชมตัวจริงน้องอ่ะหล่อเป็นหล่อแบบหล่อแต่น่ารัก
หล่อน่ารัก
ถ้าพูดถึงคนที่เอาใจเอนจินเก่งสุดๆเนี่ยก็ต้องหนีไม่พ้นน้องจองวอน น้องเป็นคนที่รู้ว่าเอนจินชอบอะไรก็จะทำแบบเอาใจชอบทำท่าน่ารักใช่ไหมอ่ะก็ทำให้ดูอะไรอย่างนี้ เวลาเต้นก็มีcharisma พุ่งมากๆ น้องจะเป็นคนที่ลายเต้นแข็งแรงอ่ะเออล็อกท่าปักปักปักเลย ส่วนเรื่องเสียงก็ไม่เคยตกโอ้โหเสียงแน่นเสียงดีมากๆ
เออแต่ทุกคนดูประทับใจเอนจินไทยมากครับต่อให้เรา
ขอเสียงหน่อยทุกห้าวิ
เออ ขอเสียงหน่อยโอ้อีสึงพอได้ยินเสียงกินอ่ะ
ถอยอินเดียด้วยนะถอยอินเดียด้วยนะ
เอออืมอืม
อืม
อืมอืม
อืมแค่นั้นแหละ
อืมอืมก็หล่อไง แต่ว่าทุกคนเต็มที่กับ performance มากๆ ต้องบอกว่าบางทีเต้นไปก็อาจจะรู้สึกเหนื่อย แต่พอได้ยินเสียงกรี๊ดน้องก็มีแรง ก็แน่นอนนี่มันเอนจินไทยเอนจินไทยกรี๊ดทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
มันสุดยอดเลยแล้ว 여러분 진짜 감사합니다. 감사합니다.
ออกจากคอนเข้าใจความวุ่นวายปะก็ต้องไปเอาพวกสัมภาระที่ฝากไว้ แต่มันก็ไม่ได้ช้ามากอืมอืม
แต่เออแต่ก็ยังดีที่มันแบบเออ
เหมือน
รันคิวพนักงานเยอะ
รันเอิม อืมอืมใช่ใช่ทำงานเร็วมาก
อืม
ช่วงที่จบคอนแล้วจะกลับบ้านเป็นช่วงที่วุ่นวายมาก เพราะว่าทุกคนจะตามหารถ แต่ดีที่โรงแรมเรามีรถไปรับเออ
เออเรามาพูดถึงโรงแรมดีกว่า
เราพักที่โรงแรม ดี เอ็ม ไฟว์ President อ่า
Resident เอ อ
ดีมากๆก็
ดีมากมีรถรับส่ง
อืม ใช่ มีรถรับส่งเป็นเที่ยวเป็นเที่ยว เราก็ต้องลงทะเบียนไว้ว่าเราจะไปเที่ยวไหน เที่ยวนี้เขาก็จะรับจำนวนเท่านี้ เท่านี้ เออ เราก็ได้เที่ยวสามทุ่มครึ่งใช่ไหม
อืมอืม
เออก็นั่งรอรถ
คนที่เขามาคอน
เออใช่ใช่ เมื่อวานวันเสาร์เขาทำ giveaway ไว้แจกด้วย
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมาก
เผื่อเผื่อมาเห็น
เอ
เมนซองฮุนใช่ไหม
แน่นอน
<laughs> มารีวิวแบบสั้นๆพูดไม่ทัน
อ่ะ พูดบ้าง เอาขอโทษ
รีวิวแบบสั้นๆก็คือคอนดี
คือพูดเลยนะว่า stage ตอนแรกที่เห็นผังคิดว่ามันจะไกล
ไกล
หรือว่าแบบแย่มาก แต่ความจริงคือมันใกล้นะ แต่ว่าด้วยความที่ส่วนสูงบางคนก็เสริมส้นสูงมากๆ แล้วคนเยอะด้วยไง ก็เลย เบียดกันอะไรเงี้ย แต่ว่าแสงอะไรเงี้ยเขาดีจริง แสงแบบว่า background
เลิศมาก
มันดีมากอะวันนี้ก็จบการรีวิวคอนเป็นทางการ
ทุกคนมันอ่านว่าฮีตึง
นะจ๊ะ ทุกคนมาอ่านว่ามิคิ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย